ลงทุนศาสตร์ PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกันวันนี้นะครับปกติแล้ววันอังคารต้องเป็นช่วงประสบการณ์การลงทุนของผมนะครับแต่เมื่อมาถึง ผ่านไปประมาณสักเท่าไหร่นะ24 episode แล้วเนอะนะครับก็ถึงปะวะ <laughs> ไม่ถึงมั้งสักหลาย episode แล้วกันนะครับก็พอดีก็ ประสบการณ์มันเริ่มหมดนะฮะเพราะว่าผมอยากเล่าหุ้นที่มันเด้งเนอะที่มันได้กำไรนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้อยากเล่านะครับดังนั้นก็พักช่วงนี้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะได้กลับมาพบกันใหม่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วยังมีหุ้นอีกหลายตัวที่ผมได้เด้งนะครับโดยเฉพาะหุ้นต่างประเทศก็มีอีกสัก 3-4 ตัวนะครับแต่พอดีว่าช่วงนี้เนี่ยมันทำคอนเทนต์ไม่ทันนะครับเนื่องจากถ้าจะพูดหุ้นต่างประเทศเนี่ยมัน detail มันเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเล่าไปแล้วผิดเนี่ยก็จะโดนด่าซะเปล่าๆนะครับวันนี้ก็เลยกลับมาเป็นช่วงลงทุนศาสตร์ปกติก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราพร้อมเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวกลับไปเจอกันใหม่หรือว่าในอนาคตนะครับก็มีความตั้งใจว่าจะเปลี่ยนรายละเอียดช่วงต่างๆขึ้นมาใหม่นะครับก็เดี๋ยวรอความพร้อมนิดนึงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราชวนกันมาคุยเรื่องกับดักหุ้นปันผลสูงนะครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่า dividend trap นะครับ dividend trap เนี่ยเป็น เรื่องที่ น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็เป็นอีก ปัญหาคลาสสิกหนึ่งนะครับที่ทำให้นักลงทุนหลายๆคนเนี่ยบ่นกันเยอะนะครับเพราะว่านักลงทุนเนี่ยหลายคนก็จะเน้นลงทุนในหุ้นที่ปันผลสูงนะครับก็ที่เรียกว่าหุ้น value หุ้น dividend นะครับหุ้น dividend ก็จะเน้นหุ้นที่ปันผลสูงนะครับแล้วก็ ซื้อตัวที่เปอร์เซ็นต์ยิวสูงๆนะครับซึ่งความจริงไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะเพราะว่าความจริงแล้วการประเมินมูลค่าหุ้นจากเปอร์เซ็นต์ยิวเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการประเมินมูลค่าหุ้นแบบหนึ่งนะครับที่เรียกว่าการประเมินมูลค่าหุ้นจากเงินปันผลเนาะนะครับเพียงแต่หลายครั้งเนี่ยเราก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเราก็ให้น้ำหนักมันผิดไปนะครับวันนี้ก็เลยชวนมาคุยว่าทำไมหุ้นหลายๆตัวที่ปันผลสูงแล้วนะครับปันผลสูงมากๆเลยนะครับแต่ เมื่อซื้อไปกลับทำให้เกิดอาการขาดทุนนะครับหรือว่า ผิดพลาดในการลงทุนได้นะครับก็ผมอยากชวนดูไปตั้งแต่ข้อแรกนะครับ ข้อแรกเนี่ยก็คือว่าข้อที่1นะครับปันผลที่เห็นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปันผลที่แท้จริงก็ได้นะครับ1นะฮะปันผลที่เห็นอาจจะไม่ใช่ปันผลที่แท้จริงก็ได้นะครับเพราะว่า หลายครั้งนะครับหุ้นหรือบริษัทเนี่ยมีการปันผลพิเศษนะครับเช่นขายสินทรัพย์ได้นะครับหรือว่าปรับโครงสร้างบริษัทหรือทำนู่นนี่นั่นนะครับก็จะมีการจ่ายปันผลพิเศษออกมานะครับปันผลพิเศษเนี่ยก็จะทำให้เปอร์เซ็นต์ยิวเนี่ยพุ่งสูงมากนะครับอย่างบางตัวเนี่ยเราเคยเห็นปันผลสูงถึง 16% 30% ก็มีนะครับมันก็สูงมากนะครับถ้าคนซื้อแบบนี้เนี่ยได้เห็นว่าปันผลสูงเนี่ยถือว่าผิดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วหลักการซื้อหุ้นจากเปอร์เซ็นต์ยิวเนี่ยเราต้องถือคติว่าเราคาดว่าจะได้รับเงินปันผลแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราซื้อหุ้นที่มีปันผลพิเศษแล้วไปตั้งสมมติฐานว่าจะได้ปันผลแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเป็นสมมติฐานที่ผิดแน่ๆนะครับดังนั้นเมื่อไหร่ที่เขาหยุดจ่ายปันผลพิเศษราคาหุ้นก็ตกนะครับพอราคาหุ้นตกเราก็ขาดทุนนะครับพอเราขาดทุนเนี่ยก็เกิดเป็นปัญหาขึ้นมาว่าเราก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับดังนั้นข้อแรกเนี่ยอาจจะมาจากประเด็นของการปันผลพิเศษของตัวหุ้นก็ได้นะครับข้อที่2นะครับถ้าบริษัทไม่ได้มีปันผลพิเศษล่ะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับข้อที่2อาจจะเกิดมาจากตัวพื้นฐานธุรกิจเองนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเวลาเราซื้อหุ้นปันผลเนี่ยปัจจัยหนึ่งที่เราต้องซื้อแล้วก็ให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของเทรนในการจ่ายเงินปันผลได้อย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับสมมติฐานของเรานะครับสมมติฐานของเราก็คือเราคาดว่าจะได้รับเงินปันผลอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนเวลา infinity นะซึ่งแน่นอนแหละมันอาจจะไม่ได้ infinity หรอกนะครับ in case แล้วก็อาจจะถือจนกว่าเราอยากจะขายเช่น5ปี10ปีเนาะแต่โดยพื้นฐานเนี่ยตามทฤษฎีที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องถือไปจน infinity นะครับ คราวนี้นะฮะคราวนี้พอธุรกิจมัน decline หรือเป็นขาลงเนี่ยนะครับหุ้นหลายๆตัวเนี่ยชัดเจนมากเป็นหุ้นที่อย่างที่เราทราบก็จะเป็นหุ้นที่อาจจะแบบฝืนเทรนด์นะครับมีการ disruption ต่างๆนะครับหุ้นเนี่ยก็ราคาตกลงเร็วนะครับเพราะว่านักลงทุนเนี่ยเห็นเทรนด์ธุรกิจแล้วว่าไม่น่าจะไปรอดแต่เงินปันผลเนี่ยมันยังไม่ตกเพราะว่า เวลาเขาจ่ายปันผลเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่ากำไรสะสมนะครับบริษัทเนี่ยก็พยายามจะจ่ายปันผลให้ได้เท่าเดิมแหละนะครับก็เขาก็จะอยากให้นักลงทุนแบบมั่นใจในบริษัทเนอะเขาก็จะพยายามจ่ายเงินปันผลให้ได้เท่าเดิมนะครับมันก็เลยกลายเป็นยื้อกันระหว่างเงินปันผลกับราคาหุ้นไอ้จุดที่ยื้อกันอยู่เนี่ยนะครับมันจะทำให้เปอร์เซ็นต์ยิวมันสูงมากนะครับแต่ราคาหุ้นมันไม่ไปไหน เช่นบางทีเปอร์เซ็นต์ยิว 5% 10% สำหรับธุรกิจบางอย่าง เช่นค้าปลีก หรือว่าธุรกิจที่เป็นบริการโหเปอร์เซ็นต์ยิว 10% สูงมากๆนะครับ แต่ไอ้เปอร์เซ็นต์ยิวเนี่ยมันยืนอยู่ได้ไม่นานนะครับ เพราะว่าถ้าธุรกิจมัน decline จริงๆนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อมาคือกำไรมันจะลดลงในระยะยาวนะครับ พอกำไรลดลงในระยะยาวเนี่ยบริษัทก็ไม่มีเงินปันผลมาจ่ายให้ได้หรอกครับเพราะว่ากำไรมันลดลงซึ่งเงินปันผลมันมาจากกำไรเนอะนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของการจ่ายปันผลก็จะลดลงไปเองนะครับบางทีเราถือว่าเฮ้ยซื้อราคานี้ได้ 10% ทุกปีเราโอเคนะครับราคาหุ้นตกไม่เป็นไรเราถือปันผลกินได้ปรากฏว่าต่อไปเขาปันผล 10% ไม่ได้แล้วไงครับเพราะว่าตัวกำไรมันลดลงธุรกิจมัน decline มันเป็นขาลงนะครับก็เกิดปัญหาขึ้นมานะครับก็เป็นปัญหาที่2ก็ได้นะครับ แต่ถ้าปันผลก็ไม่ได้ปันผลพิเศษนะธุรกิจก็ไม่ decline กำไรก็คงที่ทรงตัวนะครับหรือบวกหน่อยๆทำไมราคาไม่ไปไหนเลยนะครับก็จะเป็นคำตอบข้อที่3ก็ได้ก็คือว่าแท้จริงแล้วมูลค่ามันอาจจะมีอยู่เท่านี้ก็ได้นะครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าหุ้นที่ปันผลสูงๆส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นหุ้นที่ ในวงเล็บนะถ้าไม่ได้ซื้อในช่วงวิกฤตนะครับซื้อในช่วงที่ตลาดปกติปกติเนี่ยมันก็อาจจะเป็นช่วงมันก็อาจจะเป็นลักษณะธุรกิจที่คนไม่หวังอะไรเยอะกับธุรกิจนี้เข้าใจไหมครับหมายถึงว่าก็คิดว่าธุรกิจก็น่าจะได้แค่นี้แหละนะครับก็ซื้อแค่นี้แหละนะหมายถึงว่าก็ปันผลสัก 5% นะ PE ประมาณ 7-8 เท่าก็คิดว่าเท่านี้แหละเหมาะสมแล้วนะครับซึ่งเราจะเจอหุ้นแบบนี้บ่อยในกลุ่มที่เป็นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์หลายคนจะงงมากว่าปันผล 4% 5% PE 7-8 เท่าทำไมราคาไม่ไปไหนเลยนะครับก็ต้องเข้าใจก่อนว่าแต่ละอุตสาหกรรมแต่ละธุรกิจเนี่ยมีค่าเฉลี่ย PE เป็นของตัวเองเนาะนะครับอย่างกลุ่มบางกลุ่มก็จะต่ำมากเช่นกลุ่มที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราจะเห็นว่าอสังหาริมทรัพย์เพื่อขายนะครับ PE จะต่ำอย่างต่อเนื่องและประมาณ10เท่าบวกลบไม่เกินนี้นะครับหรือว่าหุ้นที่เป็นโภคภัณฑ์ต่างๆนะครับที่มีความไม่แน่นอนสูงๆหุ้นน้ำมันหุ้นพลังงานอะไรแบบนี้นะครับอย่างแบบพลังงานใหญ่ๆในประเทศอ่ะ PE ก็ประมาณสัก10เท่าไม่เกิน10นะปันผล 4-5% ก็มีนะครับ 3-4% น่าจะมีเห็นซึ่งมันก็ดูปันผลสูงนะโอ้ดีกว่าธนาคารอีกแล้วก็มีความมั่นคงทำไมราคาหุ้นไม่ไปไหนเลยนะครับก็อาจจะกลับมาตอบคำถามก็ได้ว่าจริงๆมูลค่ามันก็อาจจะมีอยู่เท่านี้ก็ได้นะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ให้มูลค่ามันเท่านี้ก็คือซื้อแล้วไม่ขาดทุนเนอะแล้วก็ปันผลปีละ 3% 5% ก็พอใจแบบนี้ครับมันก็ไม่มีใครไล่ราคาไปไหนเพราะว่าคนก็ไม่ได้คิดว่าราคามันจะโดดไปไกลกว่านี้หรือมูลค่าหุ้นมันจะเติบโตได้มากกว่านี้นะครับดังนั้นใครซื้อหุ้นแล้วมีปัญหาเรื่องของว่าซื้อหุ้นปันผลสูงแล้วทำไมถึงไม่ได้กำไรเลยนะครับทำไมถึงมีปัญหาแบบซื้อแล้วขาดทุนนะครับก็ให้ดู3ข้อเนอะข้อที่1ก็คือเรื่องของปันผลพิเศษหรือเปล่านะครับข้อที่2ก็คือเรื่องของ ตัวธุรกิจเนี่ยเป็นขาลงหรือเปล่านะครับและข้อที่3เนี่ยก็คือให้ดูว่ามูลค่ามันมีอยู่เท่านั้นแล้วหรือเปล่านะครับถ้าดู3ข้อแล้วยังรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้ผิดสักข้อนะก็อาจจะเป็นว่าตลาดอาจจะยังไม่เข้าข้างเรานะครับก็อาจจะต้องรอเวลาสักหน่อยนะก็ให้ตลาดสนใจเรานะครับหุ้นอาจจะขึ้นก็ได้นะอาจจะต้องรอนิดนึงนะครับอ่ะโอเคนะครับเร่งพูดเพราะว่าอยากตอบคำถามนิดนึงนะครับไม่คนเพราะว่าช่วงหลังๆไม่ได้ตอบคำถามเลยนะฮะขอหุ้นส่งออกหน่อยครับที่ไม่ใช่ CPF นะก็เดี๋ยวจะได้พูดไปนะเดี๋ยว list ไว้ให้นะครับความจริงก็มีตัวที่น่าสนใจอยู่เนาะพี่เป็นคนที่จุดประกายในการอ่าน 56-1 งบของบริษัทให้ผมเลยครับดูสนุกดีและเข้าไปอ่านจริงๆถ้าเป็นธุรกิจที่เราสนใจจริงๆจะสนุกตามในคลิปเลยครับถ้า request ให้เชิญวิเคราะห์หุ้น DRT ตาเพชรได้ไหมครับ คนที่ request หุ้นนี้อยากชวนเข้าไป request ในกลุ่มลงทุนศาสตร์ PODCAST นะครับเพราะว่านายปั้นเงินนะเขาจะเก็บสถิติอยู่ในนั้นเนอะถ้าไปขอในนั้นเนี่ยปั้นจะเห็นนะแล้วปั้นมันจะเก็บให้บางทีดูใน YouTube ปั้นก็มามองมันก็มาตามอ่านแหละแต่บางทีมันอ่านแล้วมันก็บางทีมันเดือนนึงไงกว่าจะทำทีนึงมันก็อาจจะไม่ได้อาจจะลืมไปนะครับก็ชวนไป request อีกทีในลงทุนศาสตร์ PODCAST นะครับ พวกค่าตัดจำหน่ายกับค่าเสื่อมเราดูตรงไหนครับว่าจะหมดปีไหนตรงหมายเหตุประกอบงบการเงินหรือเปล่าแล้วส่วนใหญ่ที่กำไรจะเลยจุดคุ้มทุนมักจะเป็นปีท้ายๆของการจ่ายค่าเสื่อมหรือเปล่าครับ กำไรจะเลยจุดเอาเรื่องแรกก่อนนะดูในหมายเหตุประกอบงบการเงินได้ไหมดูได้คร่าวๆเขาส่วนใหญ่จะไม่ได้บอกละเอียดมากว่าเหลือกี่ปีอะไรเงี้ยนะครับมันแล้วแต่บริษัทด้วยแหละบางบริษัทก็บอกว่าตัดไปกี่ปีแล้วบางบริษัทก็บอกเป็นตัวเลขตัดสะสมเนอะอันนี้ก็เข้าไปดูได้หรือจะโทรไปถาม IR ก็ถ้าบริษัทไหนบอกเขาก็จะบอกนะครับกำไรจะเลยจุดคุ้มทุนเป็นปีท้ายๆใจกับการจ่ายค่าเสื่อมไหมความจริงไม่ได้เกี่ยวขนาดนั้นนะเพราะว่าปีต้นปีท้ายมันก็มักจะตัดเท่ากันนั่นแหละแต่มันจะเลยจุดคุ้มทุนในจุดที่รายได้เริ่มเยอะขึ้นนะครับจนถึงแบบรายได้เริ่มโตอันนี้แหละเป็นจุดที่สำคัญเพราะว่าเวลาขยายธุรกิจแรกๆอ่ะรายได้มันจะยังไม่มาครับพอรายได้มันยังไม่มาเนี่ยมันก็ทำให้ตัวค่าเสื่อมมันกินหมดแต่พอปีหลังๆเนี่ยรายได้มันเริ่มมาแล้วถึงแม้ว่าจะจ่ายค่าเสื่อมเท่าเดิมเนี่ยมันก็คุ้มค่านะครับดังนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ที่เป็นการ เกิดกำไรเลยจุดคุ้มทุนขึ้นมานะครับดังนั้นก็ไม่ได้ขึ้นกับปีตัดค่าเสื่อมเป็นหลักนะแต่ผมว่าขึ้นอยู่กับรายได้เป็นหลักมากกว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วปีต้นปีท้ายมันก็มักจะตัดเท่าๆกันนะยกเว้นว่าโอเคแบบเป็นธุรกิจที่ตัดจนหมดเกลี้ยงจริงๆอ่ะถ้าปีที่หมดเกลี้ยงอ่ะโหดีแน่ๆนะครับแต่ส่วนใหญ่บริษัทเขาก็จะมีการซ่อมแซมอยู่เสมอเนอะพอมีการซ่อมแซมมันก็มีค่าเสื่อมส่วนใหม่ในส่วนที่ซ่อมแซมเข้าไปด้วยนะครับดังนั้นมันก็อาจจะไม่ได้เปรี้ยงปร้างมากนักแต่ก็อาจจะมีการโดดของกำไรได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับสำหรับการติดตาม PODCAST นะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST